ขอภาษาไทยหน่อยให้คนไทยได้ยินหน่อย 저 태국어로 한번
오, 좋아 요.
해볼 게요. โอเค ถึงคนที่แฟนๆชาวไทยที่ดูโอ้태국어 오랜만에 이거 부담된다. <coughs> ถึงแฟนๆชาวไทยที่ดูอยู่นะครับผม BamBam got7 นะครับ วันนี้ผมมาบริจาคสิ่งของส่วนตัวของผมนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนร่วมอีเวนต์นี้กันเยอะๆนะครับ มันเป็นเรื่องที่ดี มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมเรามาแชร์ความรู้สึกดีๆอย่างนี้ด้วยกันนะครับ โอเคแบมแบมยู สั่งอาหารไปนะครับผม แล้วตอนนี้กำลังรอ ข้าวมาส่งรอข้าวมาส่ง พูดภาษาไทยไม่ได้แล้ว รอ เขามาส่งข้าวให้อยู่นะครับผม ระหว่างรอก็เดี๋ยวจะวาดรูป อะไรก็ได้ที่หลายๆคนอยากให้ผมวาดนะครับ ก็ เขียนให้ผมก็ เขียนอะไรก็ได้เดี๋ยวผมจะวาดนะครับผม
พรุ่งนี้หวังว่าหลาย ๆ คนจะมาดูกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ ลืมภาษาไทยอ่ะ
ไม่เป็นไร
พรุ่งนี้จะพูดอะไรหลายๆอย่างครับผม
จะเปิดใจ
พรุ่งนี้
ไปเจอกันที่คอนเสิร์ต
จะทำให้เต็มที่สุดครับตื่นเต้นผมทำยังไงดีครับผม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
จิบจิบนะคะ คานิคาคานิคา
สวัสดีครับ
อาอักมาฮาสวรรค์โอเค พระชารนัทเจริญในนะครับ ซา ชารีไวมองคี 이렇게 네
되게 신기한 이름.
그러니까 이렇게 네, 누필 수란 수 노안 사리차이 누나가 이 네 분한테 소개해 주셨네요. 감사합니다. ขอบคุณมากๆนะครับ ผมอาจจะเรียกชื่อพี่ ผมอาจจะเรียกชื่อจริงของพวกพี่ผิด แต่ว่า ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับโอเค
はいครับครับ